โอ้ รู้สึกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกแกกแกอยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะครับ โอ้ดังจากทางฝั่งด้านนี้ด้าน
สวัสดีครับผม Worawich
สวัสดีครับผมจงครับ
ในวันนี้ผมกับโจงนะครับก็ขึ้นเขามานะครับถึงที่พักเก่าของผมนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแล้วนะครับวันนี้มาสายนะครับเพราะว่า มานอนง่ายๆนะครับในวันนี้ มาสร้างที่พักอยู่ตรงนี้แล้วในคืนนี้จะดูนะครับจะดูพวกดวงดาวนะครับพวก ทางช้างเผือกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายที่พักให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยกองไฟเก่าของผมนะครับพวกฟืนเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ที่พักเก่าผมพังหมดแล้วนะครับในวันนี้ผมสองคนก็จะ สร้างน่าจะง่ายๆนะครับน่าจะเอาพวก กิ่งไม้นะครับมาล้อม ด้านนี้ด้านหลังแล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็ปล่อยโล่งเลยนะครับเพื่อที่จะนอนดูดาวเลยนะครับช่วงนี้น้ำค้างมีหรือเปล่าจงช่วงนี้
เอ้ยมันน่ามีนะ
ไม่มีเนาะช่วงนี้แล้งจัดเนาะ
แล้วก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่ด้วย แต่ว่าส่วนมากไม่มีอ่ะ
ทีนี้ไม่มีเนาะหน้าแล้งร้อนมากเนาะกลางวันนี้โอ้โห30 กว่าเกือบ40 องศา
40 นี่
แถวนี้ก็จะแบบทึบๆโล่งๆอะไรอย่างนี้นะครับเขียวๆนะครับแถวนี้ ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกภูเขาอะไรนะครับ นู่นเลย ตอนนี้ก็ทำพวกโครงอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเอาพวกกิ่งไม้นะครับตอนนี้จงก็กำลังไปเอาอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยจงเอาด้วยนะครับเมื่อกี้ผมทำโครงนะครับจะเอามาบังให้รอบนะครับให้เหลือช่องข้างหน้าแล้วก็ก่อไฟนะครับ ก็คืนนี้ก็จะนอน ตรงนี้นะครับแล้วก็โอ้โหดูดาวทั้งคืนนะครับพระจันทร์แค่นิดเดียวนะครับน่าจะมืดน่าดูนะครับเท่าที่คิดนะครับ คอยดูคืนนี้นะครับ ว่าจะถ่าย ทางช้างเผือกเห็นหรือเปล่านะครับถ้าถ่ายเห็นเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งถ้าถ่ายเป็นคลิปไม่เห็นเดี๋ยวผมจะ ลองหาวิธีถ่ายเป็นรูปดูก็ได้นะครับดูว่าจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับตอนนี้สร้างที่พักกันดีกว่านะครับ ที่ตอนนี้นะครับพวกกิ่งไม้อะไรผมสองคนก็บังอย่างดีนะครับไม่รู้บังเพื่ออะไรนะครับ โอ้บังลมบังสัตว์บังอะไรต่างๆแล้วกันนะครับ เห็นเครื่องบินไหมจง
ไม่ยินแต่เสียง
ไม่เห็นเลยเนาะ เสียงดังแต่ไม่รู้อยู่ไหน
นี่ไง
ไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โหบินไวมาก โอ้กล้อง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเลยเนี่ย โอ้ กล้องมองไม่เห็นเลย ไกลเกินเล็กเกินเบลอหมดเลย โอ้ย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน โอ้ยไม่ใช่นะครับ แค่จะนอนอย่างเดียวนะครับ ว้าวที่นอนอย่างสบายเลยทีเดียวนะครับอยู่ใน ดงกิ่งไม้นะครับ เขียวเลยคล้ายๆนอนอยู่ในป่าแต่ว่าถ้ามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยโอ้โหชัดแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวผมลองไปนอนอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายขึ้นข้างบนดูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็นอนอยู่ในนี้แล้วดูข้างบนกันเลยนะครับ ด้านข้างเต็มไปด้วยใบไม้กิ่งไม้ นี่เลยโล่งๆครับนอนดูดาวนะครับในคืนนี้ เดี๋ยวไปฟังพวกเสียงนกอะไรดีกว่านะครับตอนนี้ โอ้เหมือนเขาลูกนู้นจะโดนไฟไหม้นะครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายกุมภานะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ10กว่ามีนาเนี่ย ฝนตกมาหลายรอบนะครับทำให้ไฟไม่ไหม้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ โดยด้านหน้าวิวที่เห็นเนี่ยก็จะเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะนะครับมีพวกต้นไม้อะไรนะครับทางนี้ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่พักดีกว่าครับจงก็นั่งยังชิลอยู่ตรงที่พักนู้นนะครับ ปลาแล้วก็น้ำพริกปลาย่าง แล้วก็ข้าวโอ้ นี่เป็นของจงนะครับจงเอามา จงไปซื้อมาจากไหนจงไอ้ปลาพวกนี้
เขาส่งมาให้
โอ้เขาส่งมาให้กินเหรอโอ้ เยอะเลยเนาะโอ้จงกินไปครึ่งนึงแล้วเนาะ
อืม อร่อยดี
โอ้อร่อยเนาะมันจะหวานๆหน่อยเนาะ
อ่า ใช่อะ
ไม่รู้ปลาอะไรเนาะ ผมสองคนก็จะกินละจงนี่พกไว้กินตลอดเลยนะครับ มันกันจงบอกไม่ต้องเตรียมอะไรมาเดี๋ยวกินปลาจงนะครับโอเค ปลาจงก็ได้นะครับเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมาก
กรอบมากนะครับแล้วก็หวานๆหน่อย เขาไปทอดใส่อะไรไม่รู้นะครับหวานๆแล้วก็มีพวก งาอะไรพวกนี้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็จิ้มน้ำพริกปลาย่างนะครับ ตรงนี้มีของกินอร่อยมากเลยนะครับ ว้าวปลากรอบปลาทอดกรอบจิ้มน้ำพริกปลาย่างโอ้ยังอร่อย โอ้ my god สุดยอด กินข้าวกินปลาอะไรเสร็จนะครับตอนนี้แสงแดดก็หายเรียบร้อยนะครับก็ นั่งชิวๆไปนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับดูอีกทีก็ทางช้างเผือกนะครับ <laughs> ดูว่าจะเจอทางช้างเผือกหรือเปล่า พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ตกทางนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าดูนะครับว่าพระอาทิตย์จะ ขึ้นได้สวยงามหรือเปล่านะครับ
ในช่วงนี้ มีอะไรวะ
หมอก
มีพระจันทร์ป่ะพระจันทร์โผล่ป่ะ
อ๋อนู่นไงพระจันทร์
ถ้าพระจันทร์ขึ้นอย่างนี้นี่มันจะเห็นเหรอ
เสี้ยวเดียว ไม่แน่ใจนะว่าเห็นหรือเปล่า มันต้องมืดสนิทแล้วใช่ไหม
ต้องเดือนมืดอะไรอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายพระจันทร์ให้ดูนะครับแล้วก็ ดูว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับพระจันทร์เท่านี้ไม่รู้ว่าจะเห็นทางช้างเผือกหรือเปล่านะครับ <laughs> คอยดูในคืนนี้นะครับรู้แน่นะครับ ครับผมสองคนก็ง่ายๆนะครับ ให้ดูรอบๆแล้วกันนะครับแบบ360องศานะครับ นกอะไรก็ร้องเริ่มเข้านอนนะครับ ด้านนู้นนี่ภูเขาสุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยนะครับ โอ้โหแวบเดียวจงเข้าไปนอนพักผ่อนซะแล้ว ก็มืดสนิทมาสักพักแล้วนะครับแต่พวกดาวอะไรเนี่ยยังเห็นอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เห็นเป็นแบบ ทางช้างเผือกนะครับอยู่ให้ดึกกว่านี้อีกนะครับให้มันแบบ มืดกว่านี้อีกนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้ รู้สึกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกแกกแกอยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะครับเดี๋ยว ผมจะไปแอบดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ กี้รู้สึกจะได้ยินก็แก๊กก็แก๊กทางฝั่งด้านนี้นะครับ ใส่รองเท้าเนี่ยมันจะเสียงดังนะครับต้องถอดรองเท้านะครับ เบาลงหรือเปล่านะครับ ใบไม้นี่เต็มเลยนะครับ ต้องนั่งเงียบๆฟังก่อนนะครับว่ามัน เสียงอะไร อ้าวเงียบไปแล้ว โอ้ดังจากทางฝั่งด้านนี้ด้าน ตัวอะไรตัวอะไร โอ้โหตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร วัวนี่เอง ยอ อ๋อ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  อุ้ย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  นกนกนก นกนอนบนต้นไม้ต้นนี้ ไปส่องดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่า ที่บินไปแล้ว 3-4 ตัว ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะครับ นอนบนต้นไม้ต้นนี้นี่เอง น่าจะบินไปเกลี้ยงแล้วนะครับ อ้าววัวไปไหนซะแล้ว โอ้วัวไวมากโอ้ไปทางนี้แล้ว ไวสุดๆมันก็น่าจะตกใจผมนะครับผมก็ตกใจมัน วิ่งไปแล้ว โอ้ย นก โอ้นกก็นอนบนนี้อีก นี่คือวัวนี่เองนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นอะไรนะครับ แต่แถวนี้ก็วัวก็จะมาอยู่บ้างนะครับ วัวก็พันไปพันมานะครับมันก็เลยแบบโล่งๆหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็เมื่อกี้นี้เจอนกบินด้วยนะครับไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เสียงไม่รู้จะจับเสียงได้หรือเปล่า ปรึบรอบแรกแล้วก็เดินมาอีกปรึบรอบสองนะครับ แล้วก็ไม่ทันได้ถ่ายวัวเจอนะครับมันก็ไปข้างบนนู่นแล้วนะครับ โอเคกลับที่พักดีกว่านะครับ คืนนี้โอกาสที่จะเห็นทางช้างเผือก น่าจะไม่มีนะครับ เท่าที่ดูแล้วเห็นแต่พวกดาวนะครับแล้วก็มีพระจันทร์ด้วยนะครับ ดูเลยถ้าไม่มีพระจันทร์เนี่ยเห็นแน่นะครับแต่ว่ามีพระจันทร์นะครับก็เลยอาจจะเห็นยากครับ
แสงของพระจันทร์มันแรงกว่า
พระจันทร์มันทำให้สว่างนะครับ มันก็ไม่เกือบครึ่งนะครับพระจันทร์ไม่ถึงครึ่งนะครับแต่ก็ทำให้สว่างระดับหนึ่งทำให้ ทางช้างเผือกเนี่ยมองไม่เห็นนะครับไม่รู้บางที่เห็นหรือเปล่านะครับ ที่นี่อาจจะไม่เห็น คอยดูตอนดึกๆนะครับถ้าเห็นเนี่ย เห็นก็คือเห็นนะครับ <laughs> ไม่รู้กล้องตัวนี้จะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ รอบๆตอนมืดให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อกี้นู้นนะครับก็มี พวกนกนอนอยู่บน พุ่มไม้นะครับ ก็เดินมาตรงนี้ก็พุ่มนี้อีกนะครับ ก็วัวตัวเมื่อกี้ก็เดินหลงมาแถวนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ ผมนึกว่าตัวอะไรผมไปซุ่มดูมันก็หนีไปแล้วนะครับหนีขึ้นเขาไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับที่นี่ จงก็นั่งๆนอนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ ถึงไม่เห็นทางช้างเผือกก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่านอนดูดาวแล้วกันนะครับ
นอนดูดาวสักพักแล้วก็ให้ดาวมาดูเรา
ใช้สักพักลับแล้วดาวก็ดูเรา คอยดูนะครับว่าคืนนี้น้ำค้างจะมีหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่คิดไม่น่ามีนะครับช่วงนี้ ถึงจะมีก็มีแบบน้อยมากนะครับจนแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ แต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยช่วงปลายปีจนมกราเนี่ยไม่ได้นะครับช่วงนั้นนี่เปียกหมดแน่นะครับ แต่ก็แล้วแต่บางที่ด้วยนะครับบางที่ก็อาจจะมีบ้างนะครับบางที่ก็ไม่มีเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าหน้าหนาวมีทุกที่นะครับ ด้วยกล้องตัวนี้เนี่ยมองไม่เห็นดาวแม้แต่ดวงเดียวนะครับ แต่สายตาเนี่ยมองเห็นอยู่นะครับเยอะเลย ด้วยฟืนท่อนใหญ่นี้ทั้งคืนชัวร์ๆนะครับท่อนนี้ โอเคก็จะปิดไฟพักผ่อนบ้างแล้วนะครับ นอนดูดาวนอนหลับนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าไอ้ฟืนท่อนนี้เนี่ยทั้งคืนไม่มีดับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับแล้วว่าพวกนกอะไรตื่นหรือยังแล้วก็แสงแดดมาหรือยังนะครับถ้ายังเนี่ยอาจจะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับโอ้โหตรงนี้ผมพาแน่นิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนี่ไม่ห่มไม่เข้าไปนอนในถุงนอนเลยนะครับเมื่อตอนนู้นก็ห่มแค่ไอ้แดงๆอันนี้นะครับ โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ว้าว โอ้แดงสวยงามมากนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นู่นเลยนะครับกำลังขึ้นอย่างสวยงาม ผมจะตั้งกล้องไว้นะครับดูว่าพระอาทิตย์ขึ้นได้สวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้แสงแดดก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเงียบๆให้ฟังพวกเสียงนกธรรมชาติตอนเช้านี้บ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เสียงนกเขาอะไรเงียบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าได้ยินชัดๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นู่นไงกลูกกลู ร้องหลายตัวอยู่นะครับนกเขา จุกกลูกกลูจุกกลูกกลู ตัวหนึ่งร้องทางฝั่งด้านนี้ตัวหนึ่งร้องมาจากทางฝั่งด้านนี้ โอ้โหบะหมี่กึ่งตอนนี้โอ้โหน้ำท่วมเลยเดี๋ยวรีบเอาออกก่อนนะครับ เดือดแรงเกินไป โอ้โห สุดยอด ไฟมันแรงเกินนะครับ อะไรเดินอยู่ตรงนั้นจง
อะไร
ก็แก๊กก็แก๊กนั่นนะ วัวตัวเมื่อคืนหรือเปล่า
ไม่ใช่ มาแล้ว
อ๋อ วัวนี่เองนะครับวัวตัวเมื่อคืนนึกว่าอะไร อาหารเช้าก็บะหมี่กึ่งแล้วก็ปลาแห้งนะครับ
นี่ก็เก็บพวกข้าวของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แดดก็แรงแล้วนะครับตอนนี้ สักกี่โมงครับตอนนี้ โอ้ 7:54นะครับเกือบ8 โมงครับแต่ว่าแดดก็แรงระดับหนึ่ง ดับไฟเลย ก่อนจากไปเราต้องดับไฟนะครับ จากไปในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าตายนะครับ หมายถึงว่าออกจากที่พักนี้ครับ เดี๋ยวผมสองคนก็จะเดินกลับทางเก่าเลยนะครับลงเขาไปนะครับ โอ้ โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผมสองคนก็จะเดินลงเขาไปแล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้มานอนดูดาวชมพระจันทร์ดูทางช้างเผือกอะไรนะครับแต่ว่าทางช้างเผือกไม่เห็นเห็นแต่ดาวแล้วก็พระจันทร์ตอนเช้าก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ได้เจอน้ำค้างไหมจงเมื่อคืนนี้
ไม่เจอไม่รู้สึกเลย
ไม่มีเลยเนาะ
หรือว่าหลับไม่รู้เรื่องว่าไม่รู้
แต่ว่าไม่มีถ้ามีเนี่ยเปียกเนาะหรืออาจจะมีน้อยๆเนาะ โอเคผมก็สองคนก็หลับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ